สวัสดีค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการร้องเพลงเกี่ยวกับสถาบันศาสนา โดยคณะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 8 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 3 โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ ในบทเพลงสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญรับฟังได้ค่ะ
อาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ที่จะทำสิ่งใดก็เป็นได้ทั้งนั้นอาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ เรารักพระพุทธศาสนา และรักพระเนตรวัดวาราม พวกเราช่วยกันเรามารักกันรักสิ่งสำคัญพระพุทธศาสนาด้วยมือเล็กๆเก็บออมเงินตา พุทธศาสนา มือเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ อาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ที่จะทำสิ่งใดก็เป็นได้ทั้งนั้นอาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ เรารักพระพุทธศาสนา และรักพระเนตรวัดวาราม พวกเราช่วยกันเรามารักกันรักสิ่งสำคัญพระเณรในวัดด้วยตาเล็กๆเห็นพระเดินมากราบไหว้ในช้า ดวงตาเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ อาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ที่จะทำสิ่งใดก็เป็นได้ทั้งนั้นอาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ เรารักพระพุทธศาสนา และรักพระเนตรวัดวาราม พวกเราช่วยกันเรามารักกันรักสิ่งสำคัญวัฒนธรรมดีงามด้วยจิตสำนึกเล็กๆในใจรักษาเอาไว้ สำนึกเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ อาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ที่จะทำสิ่งใดก็เป็นได้ทั้งนั้นอาจจะดูเล็กๆแต่รักยิ่งใหญ่ เรารักพระพุทธศาสนา และรักพระเนตรวัดวา ราม เรารักพระพุทธศาสนา และรักพระเณรวัดวาราม
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ